โอ้ my god
จะเป็นอย่างไรเมื่อ3คนนี้ต้องมาทายคำถามเกี่ยวกับนักฟุตบอลอีกครั้ง
ครับปอนมาเจอนี่ครับ
ผมเบิร์ดมาเจอนี่นะฮะ
วินมาเจอนี่ครับผมว่าเขาต้องเป็นโรนันวิสลีย์แน่
ร้ายกาจ
ลีโอนาร์โดดาวินชี
ชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นเช่นไร มาเจอนี่
มาเจอนี่เจอ
มาเจอนี่มาเจอนี่มาเจอนี่
สวัสดีครับอยู่กับผม4มาเจอนี่กันอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้รายการมาเจอนี่มากับคำถามทายชื่อนักบอลจากภาพนะครับผมโดยผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดวันนี้มีทั้งหมด3คนนะครับจะเป็นใครไปรอติดตามชมกันได้เลยครับผม ปุ๊บกฎกติกามีดังนี้จะมีภาพให้ผู้เล่นได้ดูทั้งหมด6ภาพโดยแบ่งเป็นข้อธรรมดา5ข้อข้อละ1คะแนน และก็ข้อพิเศษ1ข้อข้อละ2คะแนนรวมทั้งหมด7คะแนน และในแต่ละภาพจะมีตัวเลือกให้ทั้งหมด3ตัวเลือกให้ผู้เข้าแข่งขันได้ตอบกันจะมีคำใบ้ให้ภาพละ2คำใบ้คนที่ตอบได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะและคนที่ตอบได้น้อยที่สุดจะเป็นผู้แพ้และถูกทำโทษท้ายคลิปบทลงโทษจะมาจากการหมุนวงล้อเช่นเคยนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับปอนมาเจอนี่ครับ
สวัสดีครับผมเบิร์ดมาเจอนี่นะฮะ
สวัสดีครับวินมาเจอนี่ครับผม
วันนี้ผมมีคำถามมาให้คุณได้ทายชื่อนักบอลนะครับผม
อืม
มาเริ่มกันที่ข้อที่1เลยดีกว่า บอกเลยว่าไม่ยาก เดี๋ยวพี่จะส่งโจทย์ไปให้ทางแชทนะครับผมและเดี๋ยวจะอ่านชื่อให้ฟังทีละชื่อเนาะ
โอเคครับผม
โอเคครับ
ข้อที่1ชื่อที่1คริสเตียโนโรนัลโดชื่อที่2โรนัลโดชื่อที่3โรนัลดินโญ่
ที่เขาโฆษณา Shopee ใช่ไหมคนนี้
แจ็คกี้แชนนะ
เอ้ยอันนั้นคือใหม่ล่าสุดเลยไม่ใช่หรอแต่คนนี้คือก่อนแจ็คกี้ชานเขา Shopee ป่ะผมไม่แน่ใจอ่ะมั้งนะถ้าจำไม่ผิดคนนี้ดังพอสมควรผมคิดว่าเขาน่าจะชื่อคริสเตียโนโรนัลโดครับก็คือข้อแรก
ผมขอตอบข้อแรกครับผม
อืม ผมว่าเขาต้องเป็นโรนันวิสลีย์แน่
ใครครับ
อ้าวจบเลยไม่เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์เขาตอบว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับ
ยืนยันคำตอบไหมครับผม
ยืนยันไปเลยพี่อันนี้แหละ
ยืนยันครับผมผิดก็ผิดถูกก็ถูก
เฮ้ยโคตรมั่นใจคริสเตียโนโรนัลโดเป็นคำตอบที่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะครับผมรับไปเลยครับ1คะแนนสำหรับข้อที่1
Yes
อืมกินนิ่มๆเลย
ชื่อจะค่อยๆวิวัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ข้อที่2มาเริ่มกันที่ชื่อที่1นะครับเมมฟิสเดปายชื่อที่2อองตวนกริตมันชื่อที่3ลีโอเนลเมสซี่
คนนี้ผมก็เห็นหน้าบ่อยนะ แบบไม่ได้ดูจริงจังนะพี่แบบเห็นผ่านๆอะไรอย่างเงี้ย
ลีโอนาร์โด ดาวินชี
ใช่แน่นอนครับเอ้ย ไม่เกี่ยวกันเลยนั่นนักวิทยาศาสตร์หรือนักประดิษฐ์ไม่ใช่เหรอมีคำใบ้นะครับแต่ละข้อจะมีคำใบ้อยู่2อันถ้าไม่ไหวถามได้แต่จะช่วยหรือเปล่าไม่บอก
งั้นใบสักทีได้ไหมใบสักทีนึง
คำใบ้อันที่1นะครับสำหรับข้อที่2เขาคนนี้เป็นนักเตะสัญชาติอาร์เจนตินา
ขอเดาว่าเป็นชื่อที่สามแล้วกันพี่
ผมขอตอบเป็นข้อที่สามครับ
เอาดีๆแล้วดีๆแล้วคำตอบคือเลโอนอร์เมสซี่ครับ
ลีโอเนลเมสซี่นะครับยืนยันคำตอบไหมครับ
จัดไปเลยครับ
ยืนยันครับ
ครับผม
ลีโอเนลเมสซี่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผมรับไปเลยอีก1คะแนนเป็น2คะแนนแล้วนะครับ
เอาว่ะ
โอ้ my god
ยังนะครับตอนนี้ยังไม่ติดขัดตรงไหนมาต่อกันที่ข้อที่3เลยครับผมข้อที่3นะครับชื่อที่1สลาตันอิบราฮิโมวิกชื่อที่2อุบาเมยังชื่อที่3บาสเตียนชวายสไตรเกอร์
อ่า ผมจิ้มเลยแล้วกันผมขอตอบ ข้อสามสองข้อที่แล้วว่าดาวแล้วข้อนี้ก็คือยิ่งกว่า
ผมขอตอบข้อที่สามครับ
อิบราฮิโมวิกครับถ้าจำไม่ผิดเจอในวินนิ่งตัวนี้เร็วมากคนนี้เก่งมาก
โอเค ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันไปเลยเอาไปเลยไม่มีอะไรต้องเสีย
ผมขอยืนยันครับ
ใช่ใช่ครับผม
บาสเตียนชวายสไตรเกอร์เป็นคำตอบที่ผิดนะครับผมคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นะครับคือข้อที่1สลาตันอิบราฮิโมวิกนะครับผมคุณวินรับไปอีก1คะแนนตอนนี้เป็น3คะแนนแล้วนะครับ
โจนมาก
อุ้ยไม่นะไปแล้วอืมกินนิ่มๆเลยกินนิ่มๆเลย
<laughs> มาต่อกันที่ข้อที่ 4 กันเลยดีกว่า ชื่อที่ 1 เนมา ชื่อที่ 2 โรบินฟานเพอร์ซี่ ชื่อที่ 3 รูนี่ หรือชื่อเต็มเวรูนี่ น่ายิ้มแบบนี้แสดงว่ารู้คำตอบแล้วสินะครับ
ที่ผมยิ้มคือมันมีเหมือนแบบประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่ผ่านมาแล้วมันแล่นขึ้นมานี่ขอคิดแป๊บนึง
อ๋อ
ผมขอตอบข้อที่สองครับผม
คนนี้อยู่ลิเวอร์พูลใช่ไหม โอเคผมขอตอบลูนี่ครับ
คนนี้ค่อนข้างมั่นใจเพราะนั้นขอตอบว่าเวย์น รูนี่ครับอันนี้คือขุดมาจากในหัวเลยนะไม่รู้ใช่ไหม
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ขอยืนยันครับผม
ครับผม
ครับ
รูนี่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม
โอ้ยผ่านไปสองข้อถูกสองข้อ very good to be continue กินนิ่มๆเลยกินนิ่มๆเลย
<laughs> โอเค มาที่ข้อที่ 5 นะครับ ชื่อที่ 1 ซีซ่า แอสพิลิลิเควตาชื่อที่ 2 จิฟฟี่ ซิกุซัน ชื่อที่ 3 โซกราติส ปาปาตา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 โตปูลอส
เออขอคำใบ้ของคนคนนี้หน่อยครับ
คำใบ้ข้อที่ 1 เขาคนนี้เล่นเป็นตำแหน่งกองหลัง
ผมขอเป็นโอ้โหโคตรยาก <laughs> ข้อแรกครับผมขอเป็นข้อแรก
ข้อนี้ไม่มีความรู้เลยก็ขอเดาว่าชื่อที่สองครับชื่อที่สอง
น่าจะข้อหนึ่งผมตอบซีซ่าแล้วกันแอสพาริโคตา
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ขอยืนยันเลยแล้วกันครับ
ยืนยันไปเลยพี่ขอเดาครับ
ครับผม
ซีซ่าแอสพิลิเควตาเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ รับไปอีก1คะแนน คุณวิน
อ่าผิดไปข้อหนึ่งแล้ว
โอ้
มากันที่ข้อที่ 6 ครับผม ข้อนี้ผมมั่นใจว่าไม่ใช่ง่ายๆ แค่ชื่อที่ผมจะอ่านเนี่ยผมยังไม่มั่นใจเลยว่าจะอ่านได้หรือเปล่า แต่ก็ท่องมาหลายรอบแล้ว ชื่อที่ 1 ปีเตอร์เคราชื่อที่ 2 ปีเตอร์เช็ค ชื่อที่ 3 ปีเตอร์ชไมเคิล คำใบ้ที่ 1 เขาคนนี้มีชื่อจริงว่าปีเตอร์
อะไรวะเนี่ยก็คือรู้แล้วไงว่าชื่อปีเตอร์ตายหาแล้วชื่อสุดท้ายครับขอเดาเป็นชื่อสุดท้ายโดยครับ
ผมขอตอบข้อที่สามครับ
ไอ้สัสเดี๋ยวมึงดูในคนคิดโจทย์มันจะโดนเล่นแต่เด้ออะไรวะเนี่ย
เพราะแบบนี้เลยเป็นข้อพิเศษไงฮะ
นี่มันไม่ได้พิเศษตรงที่โจทย์แล้วดูพิเศษที่คำใบ้ไอ้เหี้ย โอ้ตายแล้ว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 หน้าเขาไม่ไมเคิลเลยหน้าเขาไม่ดูเป็นท่านเขาด้วยถ้าเป็นท่านเขาจะต้องอยู่ในปราสาทแดคูล่าเป็นแวมไพร์เหมือนแคสเซิลวาเนียไงเนี่ยท่านเขาก็อยู่ในปราสาทกับหัวเนี่ยผมเดาแล้วนะปีเตอร์เช็คน่าจะใช่ใช่แหละไม่รู้สักชื่อผมเดาอะ
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ครับผม
ยืนยันครับผม
ครับผม
ปีเตอร์เช็คเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผมข้อพิเศษ2คะแนนครับผมคุณวินมาเจอนี่ได้7คะแนนเต็มครับ
ไอ้เหี้ยสุดจัด
โธ่
เฮ้โอ้จบแล้ว <laughs> Very good.
ไม่เป็นไรครับโชคชะตาอาจจะไม่เล่นตลกกับเราเสมอไป คะแนนของทั้ง3คนจะมีดังนี้นะครับมาเริ่มกันที่น้องวินมาเจอนี่ได้คะแนนไปทั้งหมด7คะแนนเต็ม7คะแนนนะครับ
Oh my god.
ต่อกันที่น้องปอนมาเจอนี่นะครับผมได้คะแนนไปที่3คะแนนเต็ม7คะแนนนะครับผม
อย่างน้อย
และคนสุดท้ายน้องเบิร์ดมาเจอนี่ ได้คะแนน3คะแนนเต็ม7คะแนนเช่นกันครับผม ทำให้คราวนี้ มีผู้โดนลงโทษ
โอ้ ย
2คนนะครับเป็นครั้งแรกเลยในรายการของมาเจอนี่นะครับ
อืม
มารอดูกันสิว่า
เออ
เออตายตาย
คราวนี้ บทลงโทษจะเป็นอะไรไปดูกัน 1 2 3ให้คุกกี้ทำนายกัน บทลงโทษในคราวนี้นะครับ หมายเลข10ครับพูดชื่อบทลงโทษหน่อยครับผม
กินไข่ดิบ
<laughs>
ได้อะไรไม่ได้ได้กินไข่ดิบไปบ้าเอ้ย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้สนุกกันไหมเอ่ยถ่ายกันได้ครบทุกข้อหรือเปล่าหรือว่างงกับคำใบ้ข้อไหนหรือเปล่าพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าชอบพวกเราอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้โดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับพวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปนะครับผมทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์พวกเราเนี่ยผมรู้สึกแบบขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ไม่ใช่ทีมงานพวกเราเองนะครับขอบคุณมากจริงๆครับผมขอให้ติดตามพวกเราไปอีกนานๆนะครับสำหรับวันนี้พวกเรามาเจอนี่ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับชเวต